ผ่านมา ผ่านไป หรือหัวใจ ไม่เคยหยุดพัก เสาะหาเรื่อยมาความรักรัก ได้ประจักษ์ แล้วเลยพ้นไป จะมี สักคน บ้างไหมคนที่ยอมมอบใจ ด้วยรัก เข้าใจความหมายหมาย เหนือความใครดับไฟปรารถนา ไฟร้อนแรงควันรักรุมเร้าอารมณ์อยู่เรื่อยมา ดลหัวใจให้ระเริงรุ่มร้อนเพลิงเสน่หา ดับยากหนักหนา ไฟรักในอารมณ์ ไฟร้อนแรงควันรักรุมเร้าอารมณ์อยู่เรื่อยมา ดลหัวใจให้ระเริงรุ่มร้อนเพลิงเสน่หา ดับยากหนักหนา ไฟรักในอารมณ์ เสาะหา ไม่เห็น ความรักเป็นเช่นใดเล่านา ไม่เคยเจอเลยสักคราหา รักล้ำค่าหาชั่วชีวี อ่อนแรงจึงเริ่มเข้าใจ ความรักใดยิ่งใหญ่ม มี ความรักจากแม่ให้ลูกนี้เป็นรักที่บริสุทธิ์จากใจ ความรัก จากแม่ให้ลูกนี้เป็นรักที่บริสุทธิ์จากใจ
นางเสาเอ็งบอกข้ามาเหอะใครเป็นผัวเอ็ง เอ็งหายไปจากวังชั่ว 4-5 เดือนหอบท้องกลับมาอย่างนี้แปลว่าผู้ชายเขาไม่เลี้ยงดูเอ็ง เอ็งจะยังปิดบังชื่อมันทำไมวะ ท่านชายท่านพระทัยดีหม่อมพริ้มเธอก็เมตตาเอ็งอยู่ เอ็งจะกลัวอะไรวะ ข้าเก่าเต่าเลี้ยงอย่างเอ็งอ่ะท่านไม่เคี่ยนไม่ตีหรอก บอกมาเถอะว่านางเสา ถ้ารู้ว่าเป็นใครอ่ะจะได้อาศัยบารมีท่านไปจิกหัวมันมา ให้เอ็งจะนั่งเลี้ยงลูกอยู่คนเดียวได้ยังไงฮะนางเสา
ถ้าฉันเป็นอะไรไป ฉันขอฝากลูกฉันด้วยนะป้านะ
ทำไงดีวะ นางสาวเอ็งเบ่งๆให้มันออกมาเหอะไม่ต้องไปคอยหรอกว่าหมอตำยงหมอตำแยน่ะไม่รู้ไปมุดหัวอยู่ที่ไหนช้าจริง อ้าวนางบัวยายผินล่ะฮะ
ยายผินไม่อยู่ค่ะนายเจิม
อ้าวแล้วไปไหนล่ะเอ็งเจอใครมั่งอ่ะ
ไม่เจอใครเลยค่ะฉันไปทุบประตูเรียกตั้งนาน
ยายผินก็ยายผินไม่เสือกจะเป็นหมอตำแยนี่นางบัวเอ็งไปหามาคนหนึ่ง
ไปหาใครล่ะคะนายเจิม
โถ่เว้ยก็หมอตำแยนะสิไอ้นางนี่นี่วอนซะละ
เราจะไปหาที่ไหนล่ะคะนายเจิม
ไปตามมาคนหนึ่งไป
ฉันว่าไม่ทันแล้วล่ะค่ะไม่รู้จะไปหาที่ไหน
นี่งั้นเอ็งจะทำอะไรก็ทำเข้าไปนางบัว
ทำอะไรล่ะคะนายเจิมนายเจิมก็ทำสิ
เออกูเองกูทำเอง
ออกแล้วออกแล้วค่ะนายเจิม ว้ายผิงด้วย
นางบัวนางกระต่ายตื่นตูมข้าเห็นแล้วโว้ย
ว้ายอะไรคะเนี่ยนายเจิมพันเต็มไปหมด
เขาเรียกว่ารกเว้ยนี่เอ็งออกไปห่างๆข้าหน่อยได้ไหมจะขี่คอข้าอยู่แล้ว
ว้ายสายอะไรคะนี่นายเจิม
เขาเรียกว่าสายสะดืออีโง่
ฉันไม่เคยมีลูกนี่คะ นายเจิมก็ไม่เคยเหมือนกันรู้ได้ไง
อีบ้านี่ไป ขยับอ่างน้ำให้ข้าข้าจะอาบน้ำนางหนูมัน เหนื่อย
นายเจิมไม่เห็นจะเหนื่อยตรงไหนเลยพี่สาวก็เบ่งเองแท้ๆ
นางบัวเดี๋ยวข้าก็ขว้างด้วย ข้าช่วยมันแบ่งอะเองไม่เห็นหรือ เออ เป็นไงมั่งนางสาว ฮะ ผู้ชาย ผู้หญิงเองจะดูไหม เดี๋ยวนะ นี่ไง ลูกเองอะ
ลูกด้วย
นางสาวเองจะไปไหนเขาไม่ให้เองไปนะ อยู่เลี้ยงลูกไปเถอะ เชื่อข้า เด็กมันก็กำพร้าพ่ออยู่แล้วอ่ะเองไม่สงสารลูกเหรอวะ
งั้นฝาก ลูกด้วย
นางสาว เองเป็นอะไรอะฮะ ว้ายตายแล้วค่ะนี่ นางสาว โธ่เอ้ยนางสาว สาว